เป็นยังไง จะกลับแล้ว
แต่คิดถึง
เรารู้สึกว่ามีความรู้ตัวมั่นคงขึ้น
รู้ว่าได้ใจมากขึ้น
ข้างในนะ
ได้ใจมากขึ้น อยู่กับใจมากขึ้น สงบมากขึ้น
อย่าอยู่ข้างนอกเกินไป ดูข้างนอกก็ดูข้างใน
มันก็จะแวบได้ แวบเข้าแวบออก แต่ว่าจะรู้ข้างในมากขึ้นนะคะ
ดีมาก ภายนอกก็ทำให้เห็นสิ่งภายในด้วย แต่ส่วนใหญ่เราไปเล็งอยู่แต่ภายนอก ไปไปมีอารมณ์กับภายนอก คือว่าเราส่องอารมณ์ไปอะที่เขา <laughs> ใช่ไหม เราส่องอารมณ์ไปที่ว่าจิตส่องนอก เราส่องอารมณ์ไปที่เขา คำว่าส่องอารมณ์ก็คือเพ่งไปด้วยความพอใจไม่พอใจ ด้วยความคิดด้วยอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าสิ่งภายนอกที่กระทบเข้ามา ก็ทำให้กลับมาดูใจตัวเองเสมอ และกำหนดบริกรรมด้วยพุทโธ มันจะทำให้เราสามารถไม่ต้องหลบหนีโลก แต่ว่ามันต้องมีพักบ้าง เพราะว่าบางทีธาตุมันคนมันธาตุมันไม่ประสานกันก็มี ก็เรียกว่าธาตุไม่เข้ากัน ก็ไม่ถูกธาตุ แต่ว่าตรงสิ่งนั้นมันก็เป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงยาก แต่ถ้าใจเราเกิดการยึดมั่นก็จะเป็นทุกข์ แต่ถ้าไม่ยึดมั่นมันก็ไม่เป็นอะไร ไม่ถูกธาตุก็ไม่เป็นปัญหา แต่เพียงแต่ว่าของบางทีมันเข้ากันไม่ได้สำหรับคน ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน ที่ครอบครัว ที่ญาติพี่น้อง ที่หมู่เพื่อนอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรามองไปด้วยความเป็นธาตุ เนื่องกันด้วยธาตุ มันก็เห็นมันมีแต่ธาตุ สสารธาตุ พลังงานก็คือจิต ใช่ไหม ที่เข้าไปอาศัยอยู่ในสกลกาย ซึ่งจิตก็เป็นผู้สร้างรูปกายนี้ขึ้นมาเอง โดยอาศัยเผ่าพันธุ์ทางพ่อแม่ และด้วยกรรมของจิตที่เคยทำอะไรไว้ ทุกอย่างในโลกนี้เป็นกลาง ต้นไม้มันก็มีความเป็นกลาง มันมีกลางของมันคำว่าเป็นกลางทั้งหมดก็คือ มันเป็นตามสภาพและเหตุปัจจัยของมันอย่างนั้นเอง คนนั้น บางคนที่เราไปเห็นแล้วเราไปผูกพัน มั่นชอบและอยากให้เขาเป็นอย่างนั้น แต่เขาไม่ตอบสนองในสิ่งที่เราดีกับเขาเลย แล้วอยากเห็นแก่ตัว หรือว่าเอาแต่ความรู้สึกของตัวเอง ตอบแทนมาก็นิดหน่อย สมมุติถ้าเราเจอแบบนี้ เราจะทำอย่างใจยังไง เออ ทุกสภาพมีความเป็นกลางในตัวเอง ไม่ได้หมายถึงว่าจิตเขาเป็นกลางแล้วนะ คือความไม่เที่ยง ความแปรปรวน มีเหตุปัจจัยที่บ่มเพาะให้เป็นอย่างนั้น อย่างนั้นเอง มองด้วยความเข้าใจเราก็จะเข้าใจ แต่ว่าเราจะเข้าใจสิ่งอื่นได้ เราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อน เออ เราก็ยังมีสภาพที่ไม่เที่ยงแท้ ตอนนี้เราดีกับเขา เขาไม่ดีกับเรา แต่เรายังรักเขาอยู่ เราเลยอยากดีกับเขาไปอีก แต่เราก็มีความคาดหวังอยากให้เขาได้ตอบสนองมาบ้าง อย่างเงี้ยนึกออกไหม รักเขาก็อยากให้เขารักตอบ จริงใจกับเขาให้อยากให้เขาเต็มร้อยกับเราเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่เต็มร้อย เหมือนที่เราเต็มร้อยกับเขาเลยอะ ร้อยเขากับร้อยเราไม่เท่ากัน แต่เราทำไมเราต้องมีร้อยด้วย พอเถอะ วางดีกว่า
เหลือห้าสิบ แต่ได้อยู่ตรงกลาง
ให้ให้ความเป็นธรรมดีกว่า การให้ความเป็นธรรมก็คือเข้าใจในสภาพ ความเป็นปัจจัตตังของแต่ละบุคคล ที่บางอย่างเราไม่รู้เขา เขาก็ไม่ได้มารู้เรา แต่สำคัญที่ว่าทุกอย่างมันจะเป็นสภาพความเป็นกลางอยู่ในตัว เพราะว่ามีเหตุปัจจัยปรุงแต่งให้เขาเป็นของเขาอย่างนั้น เรามีปัจจัยปรุงแต่งก็คือจิตของเราที่สำคัญหมายมั่น เพื่อให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น มันทุกข์อ่ะ แค่พูดก็ทุกข์แล้วอ่ะ ใช่ไหม มีความคาดหวังนี่มันทุกข์นะ โดยเฉพาะที่เราไปให้ความให้ค่าความสำคัญมากๆอะไรอะ สักใครสักคนนึง มันก็ยังออกไปทาง เขาเรียกว่าอะไร เป็นสมุทัย ให้ทุกข์มาเกิดกับใจเปล่าๆ อ่า ทำไงที่เราจะไม่คาดหวัง ทั้งที่เราให้เขาเราก็หวังให้เขาได้ดี หวังให้เขามีสุข ให้เขาให้เขามาดีกับเรา จะได้แบบมีแหม จะได้มีเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ มิตรคู่กาย อย่างเงี้ยยกตัวอย่าง เราก็เอาหันไปมองพิจารณา โอ้ไม่เป็นศัตรูกัน ไม่ทำร้ายกันก็พอแล้ว เออ ยังมีคนให้เราได้ทำความดี เป็นเพื่อนก็พอแล้ว เท่า เท่าตรงนี้แหละ ตรงกลางนี่แหละ คำว่าเป็นกลางๆก็ ไม่ต้องไปยึดฝ่ายดีฝ่ายชั่วมากเกินไป ไม่ต้องไปยึดฝ่ายที่เป็นสิ่งที่พอใจหรือไม่พอใจ ไม่ยึดไปถืออะไรทั้งนั้นในสิ่งนั้น ว่าจะเป็นที่น่าพอใจไม่น่าพอใจ เราอยู่กับตัวของเรา ด้วยใจที่เป็นกลาง ก็เราจะมองสภาพทำทุกอย่างตามความเป็นจริงหมดเลย แค่อยู่ร่วมกันแล้วสบายใจก็พอ ไม่ถึงขั้นจะต้องไปอะไรกันนักหนา ทุกวันนี้มันเยอะแยะแล้ว คาดหวังกับสิ่งไหนมากก็เป็นอย่างนั้น เราก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ เพราะทุกข์ก็แหละ นี่เนี่ย ถ้าเกิดกับลูกล่ะ เกิดกับคนในครอบครัว ไม่คาดหวังไม่ได้ อยากให้เขาเรียนจบ แต่เขาไม่ยอมเรียน <laughs> จะทำยังไงดี
วางค่ะ
เขาเลยว่ากันว่าเราก็ไม่เคยมีลูกนะ <laughs> จะมาปรึกษาเรานี่ก็ยากอยู่ แต่ถ้าจะพูดด้วยความเป็นธรรม เขาเรียกว่าเราก็ไปสร้างเขาขึ้นมา ด้วย ด้วย ด้วยความเป็นทาส <laughs> แล้วก็เติบโตออกมาเราก็ดูแลเขาได้ตอนที่เรา เรายังดูแลเขาได้อยู่ที่เขายังต้องอาศัยพ่อแม่เป็นที่พึ่งพาคือสภาพร่างกาย จนส่งเขาเรียน ไปไปมามาก็ไม่เรียนสมมติยกตัวอย่าง ทำทุกอย่างแล้วเนาะ ให้โอกาสทุกอย่างแล้วจะเส้นจะสายกูทำมาหมดละ <laughs> แล้วมันก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทุกอย่างจนดีแล้ว เราต้องทำใจแล้วเพราะเราให้ชีวิตเขามาครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่งอ่ะอยู่ที่ใจเขาละ สิ่งที่พ่อแม่จะทำได้คือให้สติปัญญา แต่สติปัญญาเขาไม่เอาในสติปัญญาด้านนี้เราก็ให้ด้านอื่น ยกตัวอย่างว่า ถ้ายกยกตัวอย่างว่าเขามีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นมีความลำบากเกิดขึ้นเราก็ต้องมีสติปัญญาที่เราจะทำอะไรที่ป้องกันอะไรเอาไว้ไม่ให้ เกิดความทุกข์เกินไปอย่างเช่นไม่ถ้าเขาไม่ได้ติดยาไม่ได้กินเหล้าไม่มีคดีความ ไม่มีไปทำอย่างอื่นไม่มีตีรันฟันแทง ยกตัวอย่างโอ้ห้านี้สี่ห้าอย่างไม่มีโอเค เขาอาจจะมีชีวิตของเขาละให้เขาทำมาหากินให้มีความสุข และมีคนเป็นคนดี นะ หรืออย่างน้อยก็เอาตัวเองรอดไปในตามที่ชีวิตที่เขาเลือกแล้ว ส่วนนี้คนเป็นพ่อแม่จะเป็นยังไงอะ เราก็ไม่เอาใจไปอะไรมากแล้วเขามีสิทธิ์ของเขาแล้วเหมือนเราก็มีสิทธิ์ของเราแล้วเรายังออกจากพ่อแม่มาเลย ซึ่งพ่อแม่ไม่อยากแต่งงานกันเรายังฝืนแต่งกันเลย <laughs> ใช่ไหมอะยกตัวอย่าง เออมันก็เป็นอย่างนั้นนะถ้าเราทำใจได้เราโอ้เราพอแล้วเราเพราะเรามีหน้าที่เลี้ยงให้เขาเติบใหญ่แล้ว เขามีความคิดที่จะตัดสินอะไรด้วยชีวิตเขาเองนะ วางเถอะ ยังมีชีวิตกันอยู่ก็พอเออเขามีความสุขใช่ไหมโอเคไม่ได้ไปทางที่ผิดโอเคถ้าผิดแล้วเขายังเลือกจะผิดอีกบางทีมันก็มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ เราก็ต้องทำใจอย่างเดียว นะ
ที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์มีไลน์มาก่อน
ไม่มี
พูดตรงเป๊ะเลย
พี่เขาขอไลน์ไปเมื่อคืน ไลน์ไปเมื่อคืน คุยกันเมื่อคืน
คุยกับใครเหรอ
คุยด้วยกันค่ะ
<laughs>
ลูกมีสองลูก ลูกดื้อกับลูกไม่ดื้อ
มันหยินหยางไง
ค่ะ
ไม่มีอะไร perfect ทั้งหมดแต่เราต้องหาในสิ่งที่เขาเป็นไง อย่างที่เราบอกว่าคาดหวังนี่แหละ จะให้ต้องเหมือนกันไม่ได้ บางคนมันมีดีไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ดื้อมีดีตรงไหน ก็ให้เขาดีตรงนั้นน่ะให้เขาเป็นสุขก็พอ เขาไม่ได้เป็นทุกข์เขายังไม่ตาย
ค่ะ
เขาไม่ได้เจ็บได้แก่ได้ไม่ได้เป็นพิการนะโอเคแล้วพอทำใจอยากเรียนแค่นั้นก็อ้าวทำนะทำงานไปก็ฝืนไม่ได้อ่ะ ใช่ไหมเพียงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็มีบ้านมีช่องให้อยู่แล้วนะมีทุนนี้เตรียมมาแล้วนะเออพอแล้วนะฉันทำทำหน้าที่ของฉันพบแล้วคราวนี้ฉันจะไปทำหน้าที่ของใจฉันละ ฉันจะต้องไปฝึกการวางละ ไอ้นี้ต่างหากที่ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นรูปเขาอีก มันจะมีเรื่องเล่าเนี่ยเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนี่แหละหลวงตาเล่าให้ฟัง ว่ามียายคนหนึ่งอายุยังไม่มากก็แก่แล้ว ก็เลี้ยงหลานมันรักหลานมากดังลูกเลยหลานสาว รักมากเลย แล้วแต่ยายเนี่ยไปปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น แล้วก็มีความศรัทธามากแล้วก็สมาธิดีแต่ว่า มันยังไม่ได้ไปไหนเพราะจิตยังผูกพันอยู่กับหลานคนนี้มากแล้วเขาก็หลานกำลังแต่งงาน แยกย้ายไปออกเรือนในใจก็พอนั่งสมาธิใจทำอะไรก็ยังรักยังพะวงตลอด หลวงปู่มั่นท่านก็แสดงธรรมเทศ ในเรื่องของ อะไรต่างๆความจิตที่มันผูกพันแล้วเกิดกรรมที่ต้องเก่ามาเกี่ยวข้องกันด้วยความยึดมั่นผูกพันทั้งนั้น จนยายเขาก็ไปนั่งสมาธิ ทำสมาธิเห็นจิตดวงรู้ของแกเนี่ยส่องกระแสออกไปที่ท้องหลาน เอ๊ะทำไมวะไปเห็นท้องมันตลอดเอาอีกแล้วจะยืดออกไปเห็นแต่ท้องมัน
จะไปเกิด
ก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายหลานตั้งครรภ์พอดี
จะไปเกิดในท้องหลาน
ใช่ตั้งเริ่มตั้งครรภ์ประมาณยังไม่ถึงเดือนก็ไปเห็นท้องอีกจิตก็ส่องไปอีกพอเดือนกว่าก็ยังส่องไป หลวงปู่มั่นเลยบอกว่าแล้วยายก็เริ่มรู้ว่าตัวเองเริ่มป่วยไข้แล้วถึงการจะละ ก็เลยพยายามตัดความผูกพัน ทีนี้เด็กเนี่ยจะมีจิตวิญญาณไอ้ตัวตัวอ่อนน่ะ ปฏิสนธิวิญญาณจะเข้าไปอาศัยตอน เด็กในครรภ์อายุประมาณสองเดือน ประมาณเดือนครึ่ง จะถึงจะมีปฏิสนธิวิญญาณเข้าไป ประมาณเดือนครึ่งนะ แล้วยายก็เริ่มมองจ้องแล้วจองที่เกิดแล้ว เขาเห็นกระแสจิตที่เข้าไปยึดผูกพันตรงนั้นก็เลยนั่งบริกรรมเพื่อตัดความผูกพันทุกอย่างโดยไปปรึกษาหลวงปู่มั่น นี้เด็กก็ท้องก็เริ่มใหญ่แต่ว่าก็เพิ่งจะเริ่มจะเข้าเดือนครึ่งจะกำลังจะครบกำหนด ยายตัดขาดได้ก่อน
อืม
พอตัดได้ ตัดขาดซะก่อน พอตัดขาดจึงไม่มีวิญญาณตรงไหนไปอาศัย
แท้ง
แท้งออกมา หลังจากแท้งออกมายายก็ตาย ว่าไปอยู่ที่อื่นไม่ต้องไปอยู่ในนั้น
จองไว้แล้ว
เห็นภัยของการเกิดไหม จากยายจะกลายเป็นลูกของหลาน อย่างนั้นน่ะ แล้วก็ ก็ยังมีอยู่ ที่หลวงปู่มั่นท่านปฏิบัติเนาะ ก็ยังมีจิตดวงหนึ่งที่คอยเฝ้าติดตามเป็นจิตคู่บุญบารมีกับท่าน ที่เคยเป็นผัวเมียกันมาชาติก่อนๆก่อนๆ
จริง
ใช่ไหมแต่ยังไม่ยอมไปเกิดเป็นนางฟ้าคอยติดตามอารักขาหลวงปู่มั่นอยู่ตลอด จนหลวงปู่มั่นต้องแสดงธรรมให้หลุดออกไป ให้ให้หลุดผูกพันเพื่อจะได้เปลี่ยนภพภูมิไปอยู่เป็นอย่างอื่นไปเกิดเป็นอย่างอื่น ก็แสดงธรรม ตามมากี่ภพกี่ชาติหลวงปู่มั่นตายเกิดกี่ชาติไม่รู้ก็ยังตามอยู่ เพราะจิตดวงยึดนี่เอง เพราะฉะนั้นเราจะเป็นดวงยึดหรือดวงรู้ ดวงรู้เพราะตื่นจากสิ่งที่มันเราไปหมายมั่น เหมือนยายคนนี้เขาตัดกระแสเลย ตัดจิตที่ผูกพันด้วยการพิจารณา เห็นโทษภัยแห่งการเกิด ยายก็ก้าวหน้าในธรรมก็ตาย ก็อย่างน้อยก็ไม่ต้องมาเป็นแบบนี้ไม่รู้ไปไหนจำไม่ได้แล้ว ก็ไม่มีใครเล่าต่อ บางครั้งใจเราก็ทำงานเกินไป เราทำหน้าที่ของพ่อแม่ภรรยาบุตร สามียกตัวอย่าง เราทำองค์ประกอบของชีวิตของเราเนี่ยเหมือนกับเรามีบ้านเราดูแลบ้านให้สะอาด แต่อาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนคนอื่นแต่สะอาด ก็เหมือนลูกเราอาจจะไม่ได้อะไรเหมือนคนอื่นแต่แต่ดี หรืออย่างน้อยเขาพึ่งพาตัวเองได้ หรืออย่างน้อย เขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็นน่ะ มันก็มีอย่างนี้แหละมีหยินมีหยาง แต่ว่าบางทีบางคนเขาอาจจะไม่ชอบเรียนแต่ชอบไปทำมาหากินเลยหรือบางคนไม่อยากทำอะไรเลยติดแต่เกมขี้เกียจเรียน อันเนี้ย
อันนี้ใช่เลย
<laughs> สมมุติเรายกตัวอย่าง
ค่ะ อย่างที่เป็นจริง
ไอ้พวก <laughs> แต่พอเรายกตัวอย่างไอ้พวกเกมนี่มันก็หลากหลายนะ น่าจะไปผลิตเกมทางสมาธินะ มาเปิดเปิดค่ายเกมเล่นเกมแบบไม่ต้องมีออนไลน์อะเล่นเกมจิตเลย แล้วใครชนะเลิศนี่ได้รางวัลนะว่าใครจะจิตไหนใครจะเก่งกว่ากัน
มันจะเป็นความโลภส่วนใหญ่ ว่ามันต้องเอาชนะ
<laughs> ก็เลยเกิดอารมณ์รุนแรง
เปลี่ยน กลายเป็น
เดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีตู้เตียงเก้าอี้ที่แบบสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะอ่ะ
ใช่
นอนเล่นก็ได้ <laughs> เอียงไปทางไหนมันโอ้โหมัน
สามสี่จอ
เป็นแสนน่ะ
ใช่
เขากันทำเนี่ยเขาเรียกว่าโลกสมมุติซ้อนสมมุติแล้วอีกหน่อยเราจะมีอะไรเมตาเวิร์สอีก
ใช่
ที่จะสวมแว่นแล้วเหมือนเจอกันเลย
สามมิติ
สวมแว่นแล้วอยู่ที่ไหนก็ตามเหมือนอยู่ด้วยกัน
ใช่
อีกหน่อยคงจะแสดงธรรมแบบนั้นนะ
เกมเสีย
<laughs> ถ้าไอ้แบบนี้ก็ยังพอได้ประโยชน์แต่มันก็ไม่เหมือน
ใช่ถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
นะ เราถึงได้บอกว่าไงทุกอย่างมันเป็นกลางอยู่ที่ว่าเราจะใช้ยังไง ใช่ไหมเปรียบเทียบเหมือนบ้านเราก็มีความเป็นกลางในตัวมันยกตัวอย่าง มันเป็นกลางของมันก็คือมันอยู่ตามสภาวะของมันแต่เราจะใช้บ้านให้เกิดประโยชน์ที่สุดยังไง ถ้าเราจะใช้เพื่อให้แค่เป็นที่โออาหรูหราเพื่ออวดคนอื่นมันทุกข์นะแต่จะใช้เพื่อให้เราอยู่อย่างสะอาดสะดวกสงบ โอ้ยเกิดปิติอยู่ในใจอยู่ในบ้าน บ้านให้มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์เราก็เป็นป่วยเป็นมะเร็ง วันสุดท้ายเราเอาเขามาอยู่ที่นี่ เดือนสุดท้ายเพื่อให้เขามาฝึก จนจิตเขาก็ละเวทนาอะไรตะไลไป ได้ก็พาออกไป นอกหมู่บ้านบ้านเขาก็มีฐานะ แต่สุดท้ายเวลาป่วยไข้ต้องมาอยู่กุฏิเล็กๆอยู่บ้านไม่ไหวอยู่อยู่โรงพยาบาลก็ทรมาน เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็พาไปตามหมู่บ้านเขาก็เห็นชาวบ้านในหมู่บ้านยากจน แต่ก็ไกวเปนอนได้กินข้าวได้ เขามีทุกอย่างแต่กินไม่ได้มีทุกอย่างนอนไม่ได้มีทุกอย่างก็นั่งเล่นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้ว ก็เลยทำให้เกิดข้อคิดนะว่าตอนทุกวันนี้ที่เรายังมีภพทุกอย่างเนี่ยอายตนะสัมผัส ทุกอย่างมันเป็นธรรมดาของมัน เราจะใช้มันยังไงให้เกิดประโยชน์ก่อนที่เราจะต้องละสังขารนี้ไป เราจะเอากายของเราอ่ะ ที่มันเกิดเวทนาอย่างนี้อย่างนี้มาเหนี่ยวนำให้จิตเกิดสติยังไง หรือจะปล่อยให้มันมาบ่อนทำลายด้วยความพอใจไม่พอใจและความวิตกกังวล เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือเราฝึกจิตให้มีสติและมีความสงบตั้งมั่น และก็เข้าไปสู่ความเป็นธาตุอย่างที่เราเกิดปิติ ในธาตุทั้งหลายที่เราไปฝึกกรรมฐานธาตุ มันเป็นอาการปิติทั้งนั้นเลย ที่ทำให้อะไรของเรามันขึ้นมา แต่เราจะเอาปิติตรงนี้ไปใช้ในด้านไหนด้วย อ๋อว่าเออนี่เป็นกำลังของจิตนะ เราสามารถล่วงรู้สิ่งเหล่านี้ได้ เพื่อการปล่อยวาง เราก็จะรู้ทุกสิ่งได้ด้วยการปล่อยวาง ต่อให้สิ่งนั้นจะทำให้เรามีความสุขขนาดไหน เราก็รู้ด้วยความเป็นกลางว่าสภาพนั้นไม่เที่ยง เราจะรู้อะไรด้วยความเป็นกลางก็คือเห็นสภาพนั้นไม่เที่ยง เราเห็นเขามาดี แล้วด้วยความเป็นกลางคือไม่เที่ยง แต่ไม่ใช่บอกว่าเขาจะดีหรือไม่ดี แต่ก็รู้แต่ว่า อ๋อ เราก็ทำความดีต่อกัน ทำความดีต่อกันแค่นั้นก็พอแล้ว ความสุขที่ได้ดีต่อกันก็พอแล้ว แต่สำคัญที่ว่าให้เขาดีแค่ไหนเขาก็ช่วยให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ เขาจะดีกันหรือรักเราขนาดไหน มันก็ไม่ได้ช่วยให้จิตเราเนี่ยหลุดพ้นจากความผูกพัน ยิ่ง หรือว่าจะทำให้เราหลุดพ้นจากความสุขความทุกข์ได้เลยไม่เลย มันอยู่กับใจเราเอง ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมทั้งหลายต้นหมากรากไม้ทุกสรรพสิ่งมันก็มีความเป็นกลางของมันทั้งนั้น มันไม่ได้มีความสำคัญมั่นหมายในในตัวมัน พวกวัตถุเงินทอง เหมือนถ้าเอาทองมาวางไว้กลางศาลา มันก็ไม่มีของใครอะ สมมติไม่มีของใครเลยเป็นของกลาง ต่อพอมีใครหยิบขึ้นมาคนแรกเป็นของกูเลย เพราะเราเห็นก่อน ใช่ไหม แล้วพอมีคนขโมยไปอีกทีก็เลยมีตำรวจ ต้องมาจับไอ้คนนี้ยกตัวอย่าง เพราะว่าไอ้นี่เป็นของเราก็เลยต้องมีตำรวจ ทั้งจริงๆแล้วทองมันก็เป็นทองอยู่กลางๆ ถ้าเราทำใจไว้แบบนี้ เราสร้างเขาขึ้นมาแล้ว เราดีกับเขาแล้ว เขาก็ยังเป็นของกลางก็คือของของโลก ของของความ เป็นธรรมะ โดยธรรมดา คือไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แต่เรามีจิตเอาไปครอบครองมันเอง สิ่งที่ทำให้จิตอารมณ์ไหนที่ทำให้จิตครอบครองที่สุด ความพอใจ ความรัก ทำให้เกิดความโลภ อยากได้ใครดี ที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นกลับมาคืนสนอง ทุกข์อ่ะ ใจที่ว่างเปล่าสงบดีที่สุดเลย อยู่กับธรรม ที่เรารู้เราเห็นปฏิบัติ พิจารณาการเกิดแก่เจ็บตายอยู่เนืองๆ อยู่เรื่อยๆ เราเห็นคนอื่น เราไปทะเลาะกันสมมติสามีภรรยาเงี้ย เราไม่รู้ว่าเขาจะช็อกตายไปเมื่อไหร่ แล้วเรายังไม่ได้กล่าวคำว่าขอโทษเลย ใครจะติดค้างอ่ะ คนที่อยู่ติดค้าง จะทะเลาะกันยังไงก็ต้องขอโทษ ต่อให้เราไม่ผิดเราก็ต้องขอโทษเพราะเราไปโมโหเขา ต่อให้เราไปฝ่ายถูกแต่เราเกลียดเขาเราโมโหเขา เราก็ต้องขอเราก็ต้องขอโทษเหมือนกันที่เราทำแบบนั้น เพื่ออะไรไถ่ถอนทุกอย่างที่จะไม่เป็นสิ่งที่จะเข้ามาทำให้จิตใจของเราต้องหม่นหมองและเกิดการยึดมั่นผูกพัน ไปซึ่งอารมณ์ที่รู้สึกผิด ไปตลอดชีวิตหรืออะไรก็ตาม แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจ อารมณ์ผิดอารมณ์อะไรผิดไม่มีถูกไม่มีไม่มีอยู่แท้จริง สลับไปสลับมา เป็นสมมุติทั้งนั้น มีแต่ทุกข์ และทุกข์ตัวนี้แหละที่จะนำพาไปเป็นยังไงต่อ นี่ถ้าอารมณ์แห่งความทุกข์ทุกข์นี่เป็นของกลางด้วยไหม เป็นกลาง ตัวตัวมันเป็นกลาง เพราะว่ามันเกิดตามปัจจัยที่ถูกสร้างให้เกิด จิตเราต่างหากที่เป็นผู้รู้อารมณ์นี้มันไม่เป็นกลาง ก็คือรู้ว่าทุกข์แล้วยอมรับมันซะ เดี๋ยวมันสงบไปเอง พอมันดับไปเป็นไง เออ มันก็ไม่ใช่ของเราจริงๆด้วย พอมันไปแล้วมันก็ไม่ใช่ของเรา พอมันมีอยู่มันก็เป็นของเรา เหมือนกันเงินในกระเป๋าเขาเอาไปแล้วก็ไม่ใช่ของเราแล้วเหมือนกัน แล้วก็แล้วขอให้ชีวิตเรามันยังมีอยู่ มีร่างกายที่แข็งแรงที่จะปฏิบัติธรรมไปได้ ที่เราจะพร้อมพิจารณาสัจธรรม หาแก่นแท้ แม้กระทั่งกินข้าว อะไรคือแก่นของการกิน คือความอิ่ม อะไรคือแก่นแห่งความอิ่ม คือพละกำลัง มันไม่ใช่รสชาติ ใช่ไหม อะไรแก่นแท้ของร่างกายคืออะไร เอามาใช้ในการที่จะฝึกฝนจิตใจ ในตัวเองนี่แหละ เราจะต้องทำใจที่จะต้องละอะไรออกไปจากใจเพื่อเตรียมตัว ไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะมีเอหสถานใหญ่โตจะมีอะไรมา เราต้องละของเราไว้ตลอดในใจของเรา แต่หน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ มันก็เหมือนเรามีบ้าน เราก็ต้องทำความสะอาด แต่เราก็พร้อมที่จะจากมันไปเสมอ อย่างนั้นน่ะ ต้องฟังแล้วมันก็เบาไหม
พอกลับไปมันก็จะหนักเพราะมันไปเจอทุกอย่างเหมือนเดิม
<laughs> เนี่ย ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าพอกลับเข้าไปปุ๊บธาตุแห่งสัญญาของจิตมันก็กลับมา
ใช่
เขาถึงเรียกว่าพลังสถานที่พลังอะไรเนี่ยสำคัญ นั่งในที่ที่ลำบากก็อาจจะง่ายกว่า นั่งสมาธิในที่ลำบากอาจจะง่ายกว่า แต่พอไปนั่งในบ้านเนี่ยมันยาก เพราะมองไปก็เจอตู้เจอเตียงเจอโต๊ะเจอต่างเจอนู่นเจอนี่โอ้มันก็ต้องเปิดตู้เย็นก่อน <laughs> พอเกิดเปิดกะว่าเปิดเพื่อดูความเรียบร้อยปรากฏมันเจออะไรที่มันน่ากินกินก่อนแล้วกัน จะเดินขึ้นไปทำสมาธิบนเตียงนอนแป๊บนึง
หลับเลย
<laughs> มันเป็นอย่างเงี้ย พอกลับบ้านมันมันเห็นเปิดรั้วปุ๊บมันมันกลิ่นไอทุกอย่างมันกลับมาหมด ภาระหน้าที่มาหมดทุกอย่างมาหมด มันมาให้ใจเรา ฝึก
พอ มาที่นี่ก็ลืมบ้านเลย
เออ
ลืมเลย
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
ก็ไม่ห่วงเรื่องเรื่องนี้คือไม่ห่วงเลย
แต่พอกลับไปก็รับผิดชอบเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเราก็กลับไปประจำการ
ทำหน้าที่ของเรา
แต่ว่า ใช่แต่ที่ประจำการจริงๆคือข้างในนี้ ที่เราจะทำไปอย่างมีความรู้มีสมาธิ มีหน้าที่ตรงไหนที่เราทำทำอย่างมีความสมาธิเป็นสมาธิเราก็เห็นตัวเองทำด้วยสมาธิมันมีคุณค่ามากกว่านั้น มากกว่าตอนที่เราไม่มีสมาธิที่จะทำอ่ะ ต่อให้ต้องไปพิมพ์คอมไปทำงานธนาคารใช่ไหมทำเจอคนเนาะอะไรสารพัด เราก็ไปอย่างที่ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติธรรม ต่อให้เราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ติดบอร์ดระดับสูงสมมติหรือว่าไม่ได้อะไรที่มันแบบกำลังรางวัลอะไรกันประจำปีนะ แต่เราเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความสุขที่สุดในโลกอะโอเคป่ะ <laughs> นะเราเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีธรรมะแล้วก็มีความสุขที่สุดในออฟฟิศ ใช่ไหมแล้วเราก็ยังเป็นคนมีสุขอะใครอยู่ด้วยเขาก็มีความสุขก็ตรงนี้ต่างหากเป็นรางวัลของตัวเราเอง เราอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นระดับอะไรนะไม่รู้ที่เขาต้องมีรางวัลอะไรกันอะ
บ้าง
นะใช่ไหมแต่เรามีรอยยิ้มให้ทุกคนเลย เราเยือกเย็นเราสงบในสิ่งที่เราทำเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้วก็เอื้อเฟื้อผู้อื่นได้อย่างปล่อยวาง โดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยเราจะมีความสุขมาก ใครจะโดดจะเด่นอะไรแต่เราไม่ใช่ว่ามึงทำไปเถอะกูไม่ทำหรอกไม่ใช่อย่างนั้นนะ <laughs> เราก็ทำของเราให้เราสติเราต้องตั้งสติของเราให้แก่รอบแต่งานของเรามันจะเป็นไปเองตามกำลังของจิตของเรา แต่ว่าคดีโลกคดีธรรมมันไม่เหมือนกัน ทางโลกเขาเอาจะเอาอะไรมาวัดก็ช่างเขาเถิด มันเหมือนจิตนะเอาไม้บรรทัดมาวัดไม่ได้ ว่าจิตใครจะกว้างกว่ากัน มันมันออกมาจากการกระทำของเราเอง มันวัดได้จากการกระทำของเรา แต่ว่าภายนอกเขาก็มาวัดผลจากการกระทำของเราด้วยอารมณ์ความพอใจไม่พอใจก็ปล่อยวางไว้ตรงนั้นแหละ สุดท้ายนะมีความสุขไหม เราทำงานอย่างมีความสุขสงบมั่นคง มีอะไรก็เออ เออช่างมันเถอะอย่างเงี้ยบางทีขี้เกียจอธิบายจังเลยพออธิบายไปก็ไม่เข้าใจเออช่างมันเถอะ เราเงียบของเรายิ้มเราทำงานของเราอย่างเป็นสงบของเรา แล้วเราก็อยู่ที่ว่าที่เราบอกว่าทุกอย่างเป็นของกลาง เราจะทำยังไงแม้กระทั่งคนในที่ทำงานก็เป็นของกลาง เขาตั้งของเขาอยู่ดีๆแต่เราไปคิดเอง <laughs> พอเขาไม่ยิ้มเราก็พอมองว่าไม่เป็นกลางเขาก็มีสิทธิ์ของเขาอะ แต่เราต่างหาก เราตัวเราก็เป็นกลางพอหรือเปล่าใจเรา เราก็สามารถจะยิ้มให้ทุกคนได้ ยิ้มเพื่อให้ทาน ฟังเขาก็เป็นทานฟังอย่างเข้าใจก็เป็นทานขอโทษก็เป็นทานอโหสิกรรมไง แต่เราไม่ได้อโหสิกรรมแบบว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่แบบว่าไปยิ่งใหญ่อยู่เหนือว่าฉันถูกอ่ะกูเลยให้อภัยมึง ไอ้นั่นก็เป็นอัตตาอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราอโหสิเพราะว่าเราไม่ได้ถือจริงๆเราไว้วางไว้อยู่แล้วคำว่าอโหสิคือฉันวางแล้ว ฉันปล่อยวางไปนานแล้วด้วยความเข้าใจด้วย ไม่มีใครอยากผิดหรอก แต่เขา รู้แค่นั้น บางคนควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ไง เขาถึงต้องทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ เอาเป็นว่าทุกคนที่ผ่านมาทั้งหมดก็ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง สุขทุกข์คะเขาปะปนที่มันเป็นที่ทำให้จิตใจเราติดที่ว่าวางไม่ได้สักที หากเราทำความสงบเข้าสู่ใจก็จะวางได้เอง จริงไหม แล้ววันนี้สงบกว่าเดิมไหม
ค่ะ
อ่า <laughs> เราจะพยายามไปเอาอะไรมาขูดอารมณ์ออกจากจิต เอาปัดออกไปจะหาอะไรมาลบผักจะลบจะกบไปเกิดไม่ได้ มันมีแต่การละ สิ่งนั้นมีอยู่ สิ่งนี้มีอยู่ สิ่งนั้น สิ่งนี้ไม่มี สิ่งนั้นไม่มี สิ่งนี้ไม่มีคือความยึดมั่นด้วยความไม่สงบนั่นเอง แต่เมื่อไหร่ที่จิตเราเริ่มสงบ สงบ ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็อยู่ไม่ได้ มันถูกถอนออกไป มันจะสลายตัวไปเอง คืออารมณ์นั่นเอง หรือไม่ก็อะไรที่มันเป็นแผลอยู่ในใจ เป็นอัตโนมัติ มันก็มีกันทั้งนั้น จิตใต้สำนึกเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้ เป็นสัญญาที่มันฝังเข้าไปอยู่ในห้วงของจิต ภวังค์ของจิตลึก พอมีจะมีประมาณนี้มา มันไม่ไหวแล้วอะ จะมีแบบนี้ มันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย มันไม่ได้ มันจะก่อเกิดอาการอย่างสัญญาเวทนา เราก็เห็นว่ามันแค่สัญญา สิ่งที่มันมีอยู่ทั้งหมดคือความคิดกับอารมณ์และความรู้สึก และก็จำจดจำได้เท่านั้นเอง เขาว่าเรามา เราจำไว้ไง เขาว่าเรามาเราไม่จำมันก็ไม่มี ไม่จำไว้ เพราะฉะนั้นในการที่เราฝึกจิตน่ะ เพื่อให้สามารถละความจดจำได้ด้วย ไม่ได้ไปสามารถไปดับความจดจำ แต่เราละ ละ ละไม่เอาความรู้สึกของเราไปใส่ในการจดจำในสิ่งนั้น แต่เราเห็นว่าถ้าเราทำใจเป็นนี่แหละเอกคตาจิตจะเกิดเป็นอย่างนี้ มันสามารถหยุดได้รู้ได้ ไม่ไปอยู่ในสัญญานั้น สัญญานั้นก็ไม่มีผลต่อใจ เป็นแค่ความจำล้วนๆเปล่าๆ โดยไม่มีอารมณ์และความรู้สึก อันนี้ดีกว่านะ ไม่คิดก็ไม่มี ไม่ ไม่ ไม่คิดมันก็ไม่มีจริงๆ ไม่จำมันก็ไม่มีอะไร ทั้งหมดที่มันมีเพราะจิตดวงเดียว ไอ้ดวงนี้แหละ ไอ้ตัวรู้เนี่ยแหละ แต่เราก็ต้องให้ผู้รู้มันตื่นจากสิ่งที่มันมีนี่แหละ ให้ผู้รู้มันตื่นจากสิ่งที่มันรู้แล้วยึดไว้ จิตรู้นี่เอง สุดท้ายถ้าเรามั่นใจ ไม่รูปคำในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะยิ่งชัดเจน มั่นคงว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ ไม่มีสิ่งใดที่เกิดแล้วไม่ดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา หากยังมีการเกิดย่อมมีการดับ หากไม่มีสิ่งใดเกิดก็ไม่มีสิ่งนั้นต้องดับ ใช่ไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะฝากไปสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมเกิดขึ้นตามมาสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งยิ่งเกิดตามมา มีถนนก็ต้องมีรถเพราะมีรถเลยต้องมีถนน <laughs> ยกตัวอย่างแต่ถ้าไม่มีคนมันก็ไม่มีทั้งรถและไม่มีทั้งถนน สุดท้ายถูกสร้างด้วยจิตทุกอย่าง จิตดวงเดียวสร้างได้หมดเลยสร้างถนนสร้างรถ สร้างยานอวกาศใช้จิตได้ไหมจิตความคิดของมนุษย์ สร้างได้หมดเลย แต่ละไม่ได้ จึงเป็นอีกหนทางหนึ่งที่อยู่ตรงกันข้ามกับการสร้าง ที่พระเจ้าทรงเลือกเส้นทางแห่งการละ เป็นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ละอุปทาน ในขันธ์ทั้งห้านั่นเอง นะ แล้วก็ขอฝากเอาไว้ไปฝึกให้มาก เราจะไปเกี่ยวข้องสัมผัสกับวัตถุบุคคลตัวตนเราเขาอะไรเราต้องเห็นแก่นแท้ไม่ใช่แก่นแท้ธาตุแท้เขานะ สัจธรรม <laughs> ใจของเราเองนะอ่ะขอให้เดินทางปลอดภัย